มดดำลั่นยังเชื่อหมอบีของจริงเพราะเจอกับตัว ส่วนเรื่องอื่นๆแยกคนละส่วนกัน พิธีกรสายแซบมดดำคชาภา ออกมาเปิดใจสั้นๆ แต่เด็ดถึงประเด็นดราม่าร้อนแรงของ หมอบีทูตสื่อวิญญาณ ที่กำลังถูกโยงชื่อในหลายกรณีทั้งทัวร์ญี่ปุ่นและปมเงินวัดล่าสุดมดดำพูดตรงๆไม่มีกั๊กว่าทุกวันนี้ยังเชื่อหมอบีอยู่เหมือนเดิม ไปดูหมอมาทั่ว AEC หมอบีนี่แหละแม่นสุด แต่ก็สงสัยเหมือนกันนะว่าลืมดูดวงตัวเองหรือเปล่า พูดแบบไม่แอ๊บเลยว่าเคยเชื่อทุกวันนี้ก็ยังเชื่อ เพราะเคยเจอกับตัวว่าค่อนข้างจะแม่นไม่ใช่ว่าวันนั้นทัวร์ลงแล้วจะมาอะไรจะหนีอะไรแบบนี้ตัวเองก็เคยเชื่อกล้าพูดเลยว่าเวลาเขาทักที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เก้าสิบเลย จนถึงวันนี้ที่มีเหตุการณ์ว่าเขาโดนโยงไปโกงเกิงอะไรก็จะยังยึดมั่นอยู่ เพราะสิ่งที่เคยเจอกับตัวจะทัวร์ลงก็ช่าง เพราะเรื่องบางเรื่องเขาทักเราก็ช็อกไปเลยเขาทักเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เขาไม่ได้ดูแบบสามเดือนหกเดือนนะ แต่ดูแบบวันต่อวันว่าพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้นเช่นพรุ่งนี้พ่อพี่จะเป็นอย่างนี้นี่นี้นะก็ตรงหมดต่อให้เขาจะโดนกล่าวหาว่าไปโกงหรือไม่โกงเราไม่รู้นะ เพราะมันคนละส่วนกันจะหาว่างมางายก็จะเป็นงมงายสไตล์มดดำ เพราะก็เชื่อหมอบีจนถึงวันนี้ อย่างหมอปลายพรายกระซิบยังดูกว้างๆแต่หมอบีนี่โฟกัสเลยเช่นตอนนี้พ่อมดำมีข่าวว่าจะเป็นรองประธานสภาพ่อยังไม่รู้ตัวเลยแต่หมอบีก็พูดมาเลยว่าอย่างนี้นี่นี้บอกเหตุการณ์ได้หมดก่อนเรื่อง จะเกิดขึ้นจริงๆซะอีกมดดำกล่าว